ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เรามาดูรูปหล่อนะครับ ของหลวงพ่อทวีวัดต้นลำไยนะแบบนี้นะครับเมืองกาญจน์นะครับอ่าก็ เป็นวัดต้นลำไยวัดเดียวกันกับอ่าที่เป็นพระท่ากระดานที่ผมเคยทำนะครับอ่าแต่วันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทวีนะอ่าสวยงามมากครับการแกะเห็นไหม สวยจริงๆนะองค์นี้เห็นไหมรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่ออุดกิ่งนะครับเขย่าดังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเขย่าให้ดูนะเพื่อนๆได้ยินไหมครับนี่ครับเห็นไหมดังนะครับ อ่าประมาณนี้นะเพื่อนๆ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับเห็นไหมเขาก็จะบันทึกไว้ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ คือแบบนี้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเนี่ยครับ เพราะโอ้โหหล่อได้สวยมากนะครับรูปหล่อแบบนี้นะ เห็นไหม อ่า เข้มขลังมากนะครับแบบนี้นะครับท่านั่งเอกลักษณ์มากนะเพื่อนๆแบบนี้นะ หลวงพ่อทวีนะครับวัดต้นลำไยนะ เมืองกาญจน์นะครับอันนี้ไม่ได้ระบุจังหวัดไว้นะครับแต่เพื่อนๆดู แล้วเจอเอกลักษณ์แบบนี้นะครับเมืองกาญจน์นะ ส่อง ด้านหลังเนี่ยเป็นวัดต้นลำไยแบบนี้นะครับ ก็วัดเดียวกับอย่างที่ผมบอกไปนะครับกับท่ากระดาษวัดต้นลำไยนั่นแหละเพื่อนๆที่ประสบการณ์สูงมากนะครับวันนี้เป็นรูปหล่อนะ นี่ครับ คือรูปหล่อแบบนี้คือแบบ สวยอะ แบบนี้คือ แท้นะครับแท้ดูง่ายนะแบบนี้นะ เพื่อนๆดูดิครับ คือเจอแบบนี้ไม่เช่าไม่ได้นะผมเนี่ย เพราะว่ามีเอกลักษณ์สวยสดงดงามนะครับเห็นไหม เพื่อนดูเขาหล่อได้สวยมากจริงๆนะครับ มีด้านหลังเนี่ยมี โค้ดอะไรดีนะในการตอกลงไปนะครับ แบบนี้นะ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม คือเราเช่าพระเนี่ยเห็นไหม เราดูเนี่ยความสวยงามเนี่ยเห็นไหมครับ แบบนี้คือพระที่น่าเก็บมากนะครับเพื่อนๆเพราะมีเอกลักษณ์และมีความสวยสดงดงามใน องค์พระนะแบบนี้ คือ ดูมีสไตล์เพื่อนๆเขาเรียกว่า ส่องไปแล้วเคลิ้มนะสำหรับผมนะครับเห็นไหม คือองค์เนี้ยผมไปเจอมานะครับแล้วก็ เช่ามานะ ก็ชอบมากนะครับองค์นี้ นะสวยงามมากนะครับ เออมีเอกลักษณ์มีสไตล์เพื่อนๆ คือ เราไปเจอแล้วเรา เดินไปเจอแบบนี้นะครับคือไม่เช่านอนไม่หลับนะต้องเช่ากลับมา เอาไว้ ลงกล้องยามว่างนะครับซ่องเนี่ยเพลินตานะสำหรับพระที่มีการแกะที่สวยงามมีเอกลักษณ์ที่สวยงามแบบนี้นะครับเห็นไหม ล่อได้สวยเต็มดีมากนะครับ หลวงพ่อทวีนะวัดต้นลำไยเนี่ยเพื่อนๆ ท่านมีเมตตาสูงมากนะครับสำหรับหลวงพ่อทวีนะ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ก้นเนี่ยอุดตัวหนะนะครับตัวหนะเพื่อนๆอย่างที่บอกไว้เลยเลยคลิปนะครับว่า พระล่อเนี่ยถึงจะกรรมวิธีการผลิตคนละแบบกับพระเหรียญนะครับที่ ผมค่อนข้างถนัดนะสำหรับพระหล่อนี่ก็ถนัดหล่อจากเหรียญนะครับแต่เหรียญนี่จะถนัดกว่าพระหล่อนะครับแต่ก็ดูได้นะดูได้เล็กน้อยนะครับ ผมก็จะใช้ ในการดูตัวอุดนี่แหละเพราะว่าตัวอุดเนี่ยเขาใช้โลหะนะครับ แล้วก็ตีแบบเหรียญนั่นแหละปั๊มมาแบบเหรียญแล้วค่อยเอามาอุดที่หลังนะครับ ทำให้กรรมวิธีการผลิตตัวอุดเนี่ย คล้ายคลึงกับเหรียญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูตัวอุดให้ลึกคมชัดนะครับก็ จะได้เปรียบเลยเพื่อนๆคือถ้าตัวอุด ลึกคมชัดดีเหมือนที่เราดูในพระเหรียญมาเนี่ยก็แท้เลยนะเพื่อนเราไม่ต้องไปดู ส่วนอื่นเลยก็ได้นะครับสำหรับผมนะอ่ะต้องเน้นไว้นะครับละไว้ในทางที่เข้าใจตรงกันนะผมก็ดูล่อไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเราก็อาศัยเราดูเหรียญค่อนข้างเป็นนะก็ดูด้านล่างเนี่ยแบบเนี้ย เพราะว่าด้านล่างเนี่ยถ้าเรา ลึกคมชัดแบบเหรียญเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูดิเห็นไหมครับลึกคมนะเห็นไหม ขึ้นเป็นแท่งนะครับเหมือนพระเหรียญเด๊ะๆถ้าขึ้นเป็นแท่งอย่างนี้เราก็จ่ายตังค์ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเราก็ไปดูส่วนอื่นดู โค้ดอะไร ดูตัวหนังสือเห็นไหม ที่ขึ้นลึกคมชัดนะครับไม่ว่าพระหล่อพระเหรียญเนี่ยเราสามารถดูตัวหนังสือได้นะครับเพราะว่าพระแท้เนี่ยดึงสิ่งที่เขาเหมือนกันก็คือความลึกคมชัดนะของพิมพ์พระนะครับ แบบนี้นะเพื่อน คือเราดูแบบนี้ได้ก็ ดูพระแท้ได้แน่นอนนะครับว่าความลึกคมชัดเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะสำหรับพระแท้นะครับ สำหรับองค์นี้ก็มีเอกลักษณ์มีสไตล์อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เก็บสะสมไว้ได้นะ มีสไตล์แบบนี้นะครับอนาคตดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ยามว่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมีพระสวยพระ ที่แกะได้มีเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับส่องแล้ววางไม่ลงนะต้องใช้คำนี้เลยนะเพื่อนๆดูดิใช่ไหมเขาล่อได้เต็มดีจริงๆนะครับองค์นี้เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับพระที่มีความสวยสดงดงามเนี่ยพอเราส่องไปเนี่ยเราจะรับรู้ถึงความ ลึกคมชัดสวยงามแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับใครดูแล้วเป็นอย่างนั้นก็ร่วมกันคอมเมนต์นะเพื่อนๆเราว่าเรารู้สึกเช่นเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับสำหรับองค์นี้นะเพราะว่า หล่อสวยมากอะเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเต็มฟอร์มเลยอะเพื่อนๆเห็นไหมการนั่งที่มีเอกลักษณ์นะครับ นี่ครับ การวางตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมเขาวางได้พอดีตรงกลางครึ่งกลางหน้าหลังแบบนี้นะครับ บันทึกอย่างเงี้ยแล้วก็ก้นนี่ก็อุดตัวนะสวยงามนะครับดูง่ายนะแบบนี้ฮะ ให้เราซ่องไปเนี่ยโอ้โห ลึกคมชัด ทั้งหมดนะครับทุกส่วนเลยอะ นะรอยริ้วต่างๆเนี่ยแกะสวยงามล่อได้สมบูรณ์แบบนะครับแบบนี้ เก็บไว้นะเพื่อนๆอ่ะผมไม่ได้ออกนะครับ แบบนี้ก็เก็บสะสมนะ อ่า ใครเจอก็เช่าหากันไว้นะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ทรงสวยสดงดงามนะครับเพื่อนๆเก็บสะสมได้แน่นอนนะครับราคาตอนนี้จับต้องได้แน่นอนนะเพื่อนๆเจอนี่ต้องรีบไขว่คว้ากันเอาไว้นะพิมพ์ทรงสวยงามแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์นะสำหรับวันนี้ผิดพลาดการอะไรพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ